จักกล่าวนงนางลา มัทรีนางดันป่า ไปนั่นแล้วเที่ยวหาหมากไม้มาไว้ใส่เพล เว้นละบ่ได้เข้าป่าไพรนา มัทรีเก็บพลา พลาต่าวคืนมาบ้าน มื้อนี้นางคานละมัทรีนางแตกต่าง ตากะฟางมืดมัวครัวเข้าป่าดง ไปตามทรงห้วยหอมเหวผา เลยละบ่เห็นพลา พลาหล่นลงตามต้น แต่ก่อนคนเอาได้มาจนหาบแอ่น วันนี้แปนมิดจ้อยคอยแล้วกะบ่เห็น มัทรีตกแล่นเต้นเฝ้าฟางผัวหา คิดนำบุตตาอยู่คองทางบ้าน มัทรีนางคานละกะแลหาหมอบส่อง เลยบ่มีหมากไม้คือเขาเก่าหลัง พะนางอังแขนวิ่งแล่นหาผล ในดงหนาป่าพงดงไม้ คำทางไปทางเซอ กะเซอนางนี่ละแม่นหลุดบ่า หลุดบ่าเมิดปัญญานี่ละแม่นนางจ้อง นางจ้องมองได้เบิ่งแต่ตา